สวัสดีครับ BaNANA รีวิวคลิปนี้ครับมีสินค้ามาแนะนำและรีวิวกันอีกแล้วครับ คลิปนี้ผมนาย Maxi IT Guru ครับมีเราเตอร์ดีๆมาแนะนำกันนั่นก็คือ ASUS RT-AX 1800HP ครับเราเตอร์ที่เหมาะสำหรับผู้อยากที่จะใช้งาน Wi-Fi 6 รวมถึงใครที่อยากได้สัญญาณอินเทอร์เน็ตที่กระจายครอบคลุมทั่วทั้งบ้านครับและที่สำคัญเนี่ยราคาไม่สูงมากนะครับเพราะว่าตัวนี้นี่ราคาเพียงแค่ 2,990 บาทเท่านั้นครับเดี๋ยวคลิปนี้เรามาดูกันครับว่ามันใช้งานยากง่ายยังไง และมีข้อดีตรงไหนบ้างครับแต่ก่อนที่ไปดูรีวิวกันครับฝากกด Subscribe กับ BaNANA Channel ของเราด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปรีวิวดีๆแบบนี้จากเราครับถ้าพร้อมกันแล้วเนี่ยไปดูกันเลยครับ มาดูเรื่องสเปคกันก่อนครับเราเตอร์ตัวนี้เนี่ยใช้งาน Wi-Fi 6 เรียบร้อยแล้วครับ รวมถึงการกระจายสัญญาณเนี่ยครับกระจายสัญญาณด้วยคลื่น 1,800 ครับ ซึ่งเร็วกว่าการกระจายสัญญาณด้วยคลื่น AC เดิมถึง 1.5 เท่าด้วยกันครับ เสามีมาให้ทั้งหมด 4 เสาด้วยกันครับ แบบ Dual Band ครับ เสาสัญญาณ 2.4 GHz 2 เสา และ 5 GHz 2 เสาครับเราเตอร์ตัวนี้ครับกระจายสัญญาณได้ไกลสูงสุดถึง 380 เมตรเลยครับ รวมถึงรองรับ AI Mesh ครับที่สามารถเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตกับเราเตอร์ ASUS ตัวอื่นที่รองรับ AI Mesh โดยไม่ต้องเปลี่ยนช่องสัญญาณให้มันวุ่นวายครับ รวมถึงพอร์ตการเชื่อมต่อเนี่ยก็มีพอร์ต1 กิกะบิตมาให้ถึง 5 พอร์ตด้วยกันครับ และการทำงานนะครับสามารถทำงานได้ถึง 4 โหมดด้วยกันครับ ก็คือโหมด Access Point นะครับ โหมด AiMeshnode Repeater และ Router ครับ รวมถึงมี VPN ด้วยครับ สามารถมุดเข้าไปเล่นเกมเซิร์ฟเวอร์นอกได้สบายๆครับ สุดท้ายครับมี AI Protection ครับ ไว้คอยป้องกันภัยอันตรายจากโลกอินเทอร์เน็ตครับ โดยได้รับการร่วมมือจากบริษัทแอนตี้ไวรัส Trend Micro ครับที่ขอบอกเลยว่าฟรี เรื่องของการใช้งานครับ เราสามารถที่จะตั้งค่าเราเตอร์ตัวนี้ได้ทั้งผ่านทางหน้าเว็บ GUI ASUS WRT หรือบนแอป ASUS Router ก็ได้ครับ โดยหลังจากที่ผมได้ลองทดสอบใช้งานมาแล้วเนี่ยผมก็ค้นพบว่าเราเตอร์ตัวนี้เนี่ยมีข้อดีและจุดสังเกตดังนี้ครับสำหรับข้อดีข้อแรกครับต้องบอกว่าเราเตอร์ตัวนี้ใช้งานได้ง่ายมากๆครับมันง่ายขนาดที่ว่าคนที่ไม่มีความรู้ด้าน network เลยเนี่ยสามารถที่จะ set up เราเตอร์ตัวนี้เพื่อใช้งานได้เลยครับเรามาดูกันที่หน้าจอแอปการ set up เนี่ยครับจะเห็นได้ว่าหน้าจอแอป ASUS Router เนี่ยเป็นมิตรต่อผู้ใช้งานระดับเบื้องต้นมากๆครับมีทั้งคำอธิบายการใช้งานต่างๆนะครับทำให้เราสามารถที่จะเลือกโหมดการใช้งานและ set up ได้อย่างง่ายดายเลยครับใช้เวลาเพียงไม่กี่นาทีเนี่ยก็สามารถที่จะ set up เราเตอร์ตัวนี้ใช้งานได้แล้วครับข้อดีที่2ครับก็คือความเร็วอินเทอร์เน็ตครับคือผมเนี่ยได้ test จริง ๆ มาแล้วครับค้นพบว่าการใช้งานเราเตอร์ ASUS ตัวนี้เนี่ยมันเร็วกว่าโมเด็มตัวเดิมที่ผมใช้งานอยู่อย่างเห็นได้ชัดเลยครับนี่ครับผมได้ทำการไป test ในแอปพลิเคชันวัดความเร็วอินเทอร์เน็ตครับจะเห็นได้ว่าโมเด็มที่แถมมากับเครือข่ายเนี่ยให้ค่าดาวน์โหลดอยู่ที่ 573 แล้วก็ค่าอัปโหลดอยู่ที่ 530 นะครับซึ่งความเสถียรเนี่ยก็มีประมาณหนึ่งครับแต่หลังจากได้ลองสวิตช์มาใช้ ASUS ตัวนี้เนี่ยจะเห็นได้ว่าค่าดาวน์โหลดเนี่ยมันขึ้นไปสูงถึง 710 เลยครับรวมถึงค่าอัปโหลดเนี่ยอยู่ที่ 574 ครับซึ่งการส่งสัญญาณก็เสถียรนะครับไม่มีอาการเน็ตแกว่งให้เห็นเลย รวมถึงผมได้ไปทำการ test ใช้ในการเล่นเกมมาแล้วครับจะเห็นได้ว่าค่า ping เนี่ยอยู่นิ่งๆครับไม่มีอาการ ping ขึ้น ไม่มีการกระตุกอะไรเลยครับส่วนการส่งสัญญาณนะครับก็ส่งได้ไกลครับผมลอง วางทิ้งไว้แล้วก็เดินออกไปข้างนอกครับสัญญาณนี้ผ่านกำแพงมาหลายชั้นมากครับก็ยังคงรับสัญญาณได้ค่อนข้างไกลเลยทีเดียวครับและสุดท้ายครับด้วยฟังก์ชันที่เยอะเนี่ยทำให้เราเตอร์ตัวนี้เนี่ยเป็นเราเตอร์ตัวที่ค่อนข้างอเนกประสงค์เลยครับสามารถใช้งานได้หลายโหมดด้วยกันซึ่งโหมดที่ผมชอบเนี่ยมีทั้งหมด 3 โหมดด้วยกันครับโหมดแรกก็คือ AiMeshnode ครับในวงอินเทอร์เน็ตเดียวกันครับก็เหมาะสำหรับใครที่มีบ้านที่มีพื้นที่เยอะๆครับรวมถึงบ้านตึกที่มีหลายๆชั้นเนี่ยก็สามารถที่จะใช้งาน AiMeshnode ในการดูคอนเทนต์เล่นเกมได้อย่างไม่มีกระตุกครับและอีกโหมดที่ผมชอบครับก็คือโหมด AiProtection ครับอย่างที่รู้กันครับว่าโลกอินเทอร์เน็ตทุกวันนี้ภัยอันตรายเยอะแยะมากมายครับโดยการที่เรามีโหมดนี้นะครับสามารถที่จะทำให้เรากรองพวกมัลแวร์ไวรัสอินเทอร์เน็ตต่างๆได้เบื้องต้นก่อนเลยครับและโหมดสุดท้ายครับก็คือโหมดผู้ปกครองครับเหมาะมากๆครับสำหรับใครที่อยู่กันเป็นครอบครัวครับซึ่งโหมดนี้เนี่ยสามารถที่จะทำให้เรานั้นป้องกันไม่ให้ลูกๆหลานๆของเรานั้นเข้าเว็บไซต์ที่ไม่เหมาะสมได้ครับหรือตัดการใช้เน็ตจากอุปกรณ์ต่างๆนะครับรวมถึงตั้งเวลาปิดเปิดการใช้งานได้ครับอันนี้ถือว่าดีมากๆครับช่วยลดการใช้งานอุปกรณ์ไอทีของเด็กๆได้เลยครับ มาดูที่จุดสังเกตกันบ้างครับผมมีความรู้สึกว่าเราเตอร์ตัวนี้เนี่ยมีความร้อนประมาณหนึ่งครับนี่ถึงจะให้แนะนำเนี่ยก็คืออยากให้วางไว้ในที่ที่มีอากาศถ่ายเทดีครับไม่อับครับเพราะไม่งั้นในตัวเราเตอร์จะร้อนแล้วก็ทำงานหนักเกินไปครับสรุปแล้วครับเราเตอร์ ASUS RT-AX 1800HP ตัวนี้เนี่ยถือเป็นเราเตอร์ที่ค่อนข้างครบเครื่องเลยครับใช้งานได้หลากหลายครับที่สำคัญเนี่ยราคายังไม่แรงจนเกินไปด้วยครับใครที่อยากได้เราเตอร์ที่ใช้งาน Wi-Fi 6 นะครับเอาไว้ใช้งานในบ้านหรือ Home Office เนี่ยตัวนี้ค่อนข้างตอบโจทย์เลยครับและยิ่งสมัยนี้นะครับอุปกรณ์ IT ต่างๆเนี่ยก็รองรับ Wi-Fi 6 กันเรียบร้อยแล้วครับดังนั้นเราก็สมควรที่จะเปลี่ยนอุปกรณ์เราเตอร์ของเราเนี่ยให้รองรับ Wi-Fi 6 เช่นกันครับจะได้ใช้งานกันได้อย่างรวดเร็วครับก็ขอแนะนำตัวนี้ไปเลยครับกับเราเตอร์ ASUS RT-AX 1800HP ครับราคาในเพียงแค่ 2,990 บาทเท่านั้นครับสามารถที่จะช็อปได้แล้วครับผ่านทางหน้าร้าน BaNANA ทุกสาขาหรือ www.bnn.in.th ก็ได้ครับสำหรับ BaNANA รีวิวคลิปนี้ครับก็หมดเวลาลงแล้วครับสำหรับใครที่มีข้อสงสัยหรืออยากจะซักถามอะไรเนี่ยสามารถที่จะคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมนาย Maxi IT Guru ต้องขอลาไปก่อนแล้วครับผมสวัสดีครับ